ครับผมก็ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เอ่อ จะพาไปลองชิมเมนูใหม่ของ all cafe ครับผมก็จะเป็น เอ่อ กาแฟบลูอะไรสักอย่างนั่นแหละครับผมเป็นเมนูใหม่ ก็เดี๋ยวจะ พาไปลองนะครับว่ามันเป็นยังไงครับผมตัวใหม่ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันครับโอเคไป ครับผมก็นี่ครับได้มาแล้ว มันก็จะแบ่งเป็นสามส่วนเออข้างบนเป็นกาแฟตรงกลางเป็นนม แล้วข้างล่างเป็นบลูแต่ว่าผมพิเศษใส่บุกมาด้วยครับผมขาดไม่ได้ครับอันนี้ เพิ่มอีกสิบห้าบาท ลองชิมกันครับ ปกติผมไม่ค่อยกินกาแฟอยู่แล้วเพราะว่าถ้ากินกาแฟผมเป็นอะไรไม่แน่ใจอ่ะมันกินแล้วท้องจะเสียประจำ อืม รสชาติมันน้ำหอม หวานหวานน้ำหอมนะของ all cafe เนี่ย มันก็จะหอมตรงกลิ่นบลูกลิ่นอะไรเงี้ยหอมดีครับผม เมื่อกี้ไม่ได้คน เพราะตอนกินเอ้ยตอนที่ซื้อมาน้องเขาบอกให้เวลากินให้คนกัน ก็ลองคนดูนะ พอคนเสร็จนี่ไม่ได้กลิ่นบลูกลิ่นนมอะไรเลย เหลือแต่กลิ่นกาแฟอย่างเดียวเลย เพราะว่ากลิ่นกาแฟมันค่อนข้างจะแรงครับมันดับกลิ่นพวกกลิ่นนมกลิ่นอะไรออกหมดเลย รสชาติก็หายไปเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่คนหรือไม่อะไรเงี้ย มันยังมีกลิ่นนมกลิ่นบลูอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ต้องใส่น้ำแข็งมาน้อยไปนิดนึง เพราะถ้าเกิดใส่น้ำแข็งน้อยอ่ะ เวลา ผสมกันอ่ะใส่บลูด้านล่างนมตรงกลางกาแฟด้านบนอ่ะมันจะรวมกันหมดเลยครับ มันจะไหลรวมกันหมดแต่ถ้าเกิดใส่น้ำแข็งมาเยอะๆมันจะไม่ไหลรวมกัน มันก็เป็นเมนูใหม่ที่ น่าลองสำหรับคนชอบเดินทางนะครับผม all cafe ครับผม เป็นกาแฟ บูนมสดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจผมไม่ได้อ่านมาว่ามันคือกาแฟอะไร แต่ข้างล่างเป็นบูผมตรงกลางเป็นนมข้างบนเป็นกาแฟ โอเคครับยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะหา เมนูอะไรใหม่ๆมาลองชิมนะครับผมบ๊ายบายครับ